สวัสดีครับ สวัสดีช่วง 6 โมงนะครับ 6 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ 27 นะ 27 เมษายน 2567 ครับ เอามาดูสภาพกัน <laughs> สภาพแล้งๆนะครับ ตอนกลางวันนี้มันทำงานไม่ได้ แดดเยอะจัด เฮ็ดบ่ได้กับบ่เฮ็ดแหละครับ ไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรก ก็สิเป็นลมเป็นแล้งตายก่อนพอดี ก็มาเดินดูนะฮะ โซนนี้ก็ไม่ได้มาดูแล เพราะว่าจริงๆเราต้องทำงานตอนกลางวัน ก็มีเวลาวันเฉพาะวันหยุดนะครับ เลิกงานมานี่ก็ค่ำ ก็ไม่ได้มาโซนนี้นะ เดี๋ยวก็จะเอาดินมาลงนะครับ ลองดูก่อนว่าจะปรับพื้นที่อย่างไร ก็มาดูไม้ที่ปลูกแบบนี้ สังเกตนะฮะใบเขียวแต่ว่าพื้นนี่โดนแดดลวกแดดเผาเนื่องจากไม่ค่อยได้รดน้ำมาดูอันนี้เป็นยักษ์บ้านวัดดอกดก นี่นะครับ ดูช่อลักษณะการแทงช่อเขาแต่ว่าเขาสู้แดดไม่ไหว ยักษ์บ้านวัดตัวเนี้ยดกมากแต่ว่าดอกเขาเล็ก แล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อ อาจจะตั้งชื่อว่าเป็นหนองปลือแล้วกัน เพราะว่า รับต้นเข้ามาจาก ชลบุรี อันนี้ที่คุณพี่ อะไรนะคุณพี่ทองพูนนะฮะคุณพี่ทองพูนแบ่งไปเจ้า เพชรพินทองนะครับเพชรพินทอง ดูช่อเขานะฮะ <laughs> เพชรพินทองบานแน่นอนนะครับก็ ทำไว้อยู่แต่ต้องไปตามดูว่า มีที่ไหนบ้างนะส่วนนี้ไม้ดอกดกนะครับ อันนี้ก็ ที่มันล้มไม่ใช่อะไรหรอก สุนัขมาตามไล่หนู มาหาไล่หนูครับพี่น้อง นี่หนองปลืออันนี้เป็นหนองปลือนะครับหนองปลือดอกดก สงสัยผมจะขยายสายพันธุ์นี้แหละเพราะว่า บางอันนะที่ผมดูนี่ เขาออกมาเป็นช่อ แต่เขาไม่บาน นะเขาไม่บานแต่เจ้าตัวนี้บานนะครับนี่ก็ใช่ แสดงว่าผมชอบมั้งผมก็เลยเสียบไว้เยอะ พามาดู ลักกี้ไว้ลักกี้ไว้ก็ดกนะ เป็นขาวไข่มุกนะครับเป็นลักกี้ไว้ขาวนวลเลย ก็ยังไม่ได้ขยายนะครับยังไม่ได้ขยาย มาดูเจ้านี่ อะไรนะบ้านนาผาขาว <laughs> ดกไหมครับ มันเจอแดดมันก็เลยโรยนะฮะเนี่ย ดอกมันจะงอๆพับไปแบบนี้สวยนะครับสวยนะ ผมก็เลยอันนี้ผมได้เฉพาะกิ่งขอกิ่งพระอาจารย์ มาเสียบนะครับพอได้ดู ส่วนอันนี้ที่ผมบอกนะฮะที่ผมเสียบเพชรบ้านนาเอาไว้ดู โอ้เฉาหมดแล้วครับไม้แต่ละต้นโดนแดดเผาหมด ดูนะครับเพชรบ้านนาดอกขาวอันนี้ เกสรแลบนะครับ เป็นเพชรบ้านนาในตำนาน กิ่งถ้าเอาตรงๆก็มาจากสายของอาจารย์ตู่นั่นแหละ นะครับ ก็เฉาไปหมดนะครับไม้ไม่ได้รด แทบจะปล่อยไปเลยผมแทบจะปล่อยเลยนะครับช่วงนี้มันดูไม่ทันเอาไม่ทัน อันนี้ก็ใช่ อันนี้ อะไรอะ เข็มเพชรนะครับเข็มเพชรเข็มพลอยอะไรนี่แหละ นี่ก็บ้านวัดดอกดก ก็ยังไม่พุ่งนะครับก็ต้องรอ โอ้ย เดี๋ยวจะได้มาทำใหม่อยู่ ไม้ก็ปล่อยไปนะครับถ้าดูไม่ทันก็ปล่อยเลยไม่ค่อยซีเรียสส่วนตัวผมนะ พนักงานรดน้ำนะครับน้องก้าว เดี๋ยวพามาดู อันนี้เป็นกิ่งนะครับอันนี้ก็จะมีปล่อยกิ่งอยู่ อันนี้เป็นกิ่ง เพชรเมืองคง เพชรเมืองคง ยักษ์บ้านวัดนะครับ ทีนี้ก็ มันจะเป็นรอยตรงนี้นะครับเป็นรอย ที่เคยรับมาตอนนั้นว่าเป็นไม้ดอกดก ไม้ดอกดกแต่ดูแล้วก็ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสนใจก็ แบ่งได้นะครับแบ่งได้ที่ โอ้ค่าส่งนะ480 บาทนะครับตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีเอาลองไปสะสมดู เดี๋ยว อันนี้เป็นกิ่งบ้านนา ก่อนที่แสงสว่างจะหมดไป ก็จะพาเดินดูอะไรสักหน่อยวันนี้ก็มีมาแบ่งนิดหน่อยนะครับ มีกิ่งของเพชรบ้านนา นะฮะ กิ่งของเพชรบ้านนา2กิ่งแล้วก็ นมสดนะครับ นมสดดอกดกดูดอกนะครับแต่ว่า ไม่ได้รดน้ำเฉาหมดเลย เหี่ยวเฉานะฮะดูรูปทรงก่อนนะครับ ตอนเล็กก็ทำเป็นทรงจรวด ให้ดู นะครับดูรอบๆนะฮะดูไม้ดูรอบๆนะครับ โครงสร้างกิ่งเห็นไหม กิ่งเมนตรงกลางใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยแล้วก็ ซัดออกรอบข้างหมดนะครับ ก่อนเปลี่ยนดินนะครับมันแน่น นะ โอ้ย ต้นนี้ฟอร์มสวยนะครับต้นนี้ฟอร์มสวยแบ่งไปได้ที่580นะครับ ดูนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน อันเนี้ย เพชรบานานะฮะ เกสรแลบดอกขาวงอพับไปข้างหลัง มาดูกันนะครับ มันก็ควรจะโตกิ่งเพชรบานาเนี่ย ยากนะครับหายากก็ไปเลี้ยง เอานะฮะไปขุนเอา ไซส์นี้แบ่งที่880 บาทนะครับกิ่งเพชรบานากว่าจะโตขนาดนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีมาแบ่ง2กิ่งนะทรงดีนะครับ ทรงแต่ตัวนี้ แพงกว่าหน่อยนะฮะ ฟอร์มเขาดีทรงเขาดีผมจัดไว้แล้วล่ะ ฟืบขึ้นมาแล้วก็เข้าลวดปุ๊บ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  ตัวนี้980มาตามฟอร์มนะฮะ980กิ่งของเพชรบ้านนา ให้ดูเกสรนะฮะ ดูนะครับ ประมาณนี้ใบก็ ร่วงหมดแล้วนะฮะ ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็น980ส่วนต้นนี้880นะครับ เดี๋ยวพาเดินมาดู โซนทางนี้หน่อย ก็เพิ่งมีเวลามารดน้ำก็ตอนเย็น จะได้ไม่แดด ไม่งั้นก็ไม่ไหวไอ้พวกนี้ก็เป็นไม้ดอกดกทั้งนั้นนะครับก็เตรียมละ เตรียมเปลี่ยนดินเพราะว่าวันนี้ กระถาง1.50 เมตร 12 ใบเพิ่งมาส่ง ก็รอกันทั้งวัน เพิ่งได้มาก็ต้องตะเกียกตะกายหาดินแล้วครับทีนี้ แต่ว่าดินก็มีละ อันนี้ผมก็เริ่มทยอยปลูกแล้วนะครับทยอยปลูกแล้ว ไอ้ทรงแท่งทั้งหมดพวกนี้ก็จะปลูกนะฮะ ให้ดูใบนะครับ ตระกูลนี้เพชรบ้านนาแน่นอนแต่ว่าเป็นเพชรบ้านนาเพาะเมล็ดก็ย่อมมีการ ผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ไม่มากนะครับโครงสร้างเขาก็ยังเป็นเพชรบ้านนาอยู่ นะฟอร์มสวยๆทั้งนั้น ไอ้พวกนี้รอปั้นนะครับรอปั้นเพราะว่าถ้า ปลูกแบบนี้แล้วอย่างน้อยก็นู่นปลายปี นะถึงจะได้ เอามาเปิดเพราะต้องรอให้เขากินอาหารก่อนเพราะว่า ปลูกแบบนี้เขาโตแน่นอน โตแน่นอน ส่วนอันนี้ก็พวกทรงแท่งก็มีหนองแหนนะครับโซโคหนองแหน ไม่รู้ว่าตัวไหนมีบ้านนาไหม อันนี้ไม่แน่ใจมีพลอยนะครับ พลอยก็ ตอนผมมาใหม่ๆก็แบ่ง แบ่งไปหลายท่านอยู่ นะ ประมาณปีใหม่หลังปีใหม่นะที่ผมเอามาแบ่งตอนนั้นโซนเนี้ยไม้ของพระอาจารย์นะครับ อันนี้ก็บ้านนาอาจารย์ปุ๊ด <laughs> เป็นกิ่งนะฮะ <laughs> ก็ซื้อมาแพงแต่เนี่ยผมซื้อมามันสายอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมา700กว่าบาทตอนนั้นก็เลยไม่อยากขายไม่กล้าขายถ้าสมมติว่าผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าผมขายก็ต้องขาย900อย่างเงี้ย950 960ก็ได้ค่าส่งก็ไม่รู้นะค่าส่งมันก็ไปรษณีย์ก็โหดอยู่ ถ้าผมบอกว่า960อย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนจะแพงไปไม้ไซส์เนี้ยถ้าเป็นของผมปั้นมาตั้งแต่เล็กเนี่ย ก็คงอยู่ประมาณเหมือนเขาขายให้ผมนั่นแหละประมาณ700 800นะครับ700กว่าบาทนะครับ760ประมาณนี้750แต่ถ้าผมขายถ้าใครสนใจผมก็ขายที่900นะครับ950ประมาณนั้น แต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นแนะนำเฉยๆ เดี๋ยวนะ บ้านนามันก็ยังเล็กๆอยู่เอาไว้รอให้โตดีกว่านะครับเอาไว้รอให้โต โดยหลายท่านก็ทักมาก็เลย มันไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมี นี่ก็เป็นของแม่บ้านก็บ้านนานั่นแหละที่เขาปลูกก็จะมีแบ่งของแม่บ้านนิดนึงนะครับนิดนึง งอนะฮะ อันนี้เป็นบ้านนาผาขาว ใบงอ ก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้จากผาขาวนะครับ ดูรากตะขาบรอบนะ ฟอร์มสวยนะครับ โอ้โห เมนชัดนะครับ ไปทำต่อได้เลย ต้นนี้480 บาทนะครับ เขาเรียกว่าเพชรผาขาวก็แล้วกัน มันเพี้ยนนะครับเพี้ยน โซนนี้ก็ใช่ เป็นเพชรบรรณาเพาะเมล็ดแต่ เกสรคิดว่าไม่แน่ใจว่าแลบไม่แลบ นะครับ นะเมนชัด สไตล์ถ้าใครสังเกตเพชรบรรณาท่านก็จะรู้หรอกประมาณนี้ แต่รับรองว่าอาจจะอัตลักษณ์ไม่เหมือนนะครับเป็นเพาะเมล็ดนะ ต้นนี้ก็แบ่งได้ที่380 บาทนะครับเป็นเพชรบ้านนาเพาะเมล็ด อาจจะเป็น F1 เราถือว่าไปแบบนี้เพราะว่า เป็นรุ่นลูกของลูกนะครับเหมือนหลานก็ได้ อันนี้ก็ ไปทางหนองแหนนะครับหนองแหน นี่แต่ว่ารากสวยนะฮะ รากสวยนะโครงสร้างดีดูเมนนะครับดูชั้นเมน ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นไม้ดอกดกก็ได้นะครับ ก็ยังไม่เห็นดอกเขานะ ก็เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็380 อันนี้เหมือนกันกับเจ้าตัวนี้เป็น บ้านนาพอเมล็ดตีเป็นบ้านนา F1 นะครับลูกบ้านนา ตัวนี้ก็ไม่แพงตัวนี้280นะครับเพราะว่าฟอร์มเขา จริงๆเมนเขาอยู่ตรงนี้ไล่สเต็ปได้นะอันนั้นแล้วแต่ฝีมือนะครับ ก็แบ่ง1 2 3 4ต้นนะฮะ480นะครับ380 380ตัวนี้280นะ ทางนี้มีอะไรไหมเอ่ย ก่อนค่ำมืด นะครับก่อนค่ำมืด ไอ้พวกไม้ดอกขาวเนี่ยมันก็ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะ480 480ราชินีม่วงหิมะ ให้ดู นี่นะครับ นี่ ดูนะครับม่วงๆขาวๆม่วงๆเป็นแบบนี้นะ เสียบบนตอยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงนะครับ480เอาไปทำสายพันธุ์ได้ ดูอันนี้ โอ้น่าจะยาวนะครับ เสียบราชินี เสียบราชินี ปาดโอ้ยคือยาวเถอะครับพี่โอ้ยาวเถอะวะ ทรงสูงนะ มันจะแพ็คยังไงเนี่ย มีท่านใดจะเอาไปเป็นภาระไหมครับไปทำแบบนี้ก็ได้นะ680นะครับแบบนี้ <laughs> โอ้ย เมตรนะครับ1 เมตรนะครับแบบนี้เผลอๆเมตร10อาจจะเป็นปัญหาก็ได้ ดูชฎาเพชรดอกขาว เสียบ เป็นไม้เสียบ ราชินีนะครับอันนี้เป็นกิ่งราชินี โอ้ต้นนี้โอ้ต้องดูรากเพราะว่าผมทำรากไว้นะเนี่ย รากสวยแน่นอนเลย เอาไว้ก่อนนะครับเพราะราชินีเป็นไม้ที่ทำราก เผื่อรากสวยก็ไปคนละแบบ ต้องถอนรากมาก่อนดูรากแล้วก็ ถึงจะแบ่งได้นะครับ มีราชินีชุดแดงต้นนี้นะ แต่ตำหนิฝั่งนี้นะครับมันเคยมี รากมาตรงนี้แล้วรากมันเน่ามันก็เลยเป็นแผล นะครับ แต่มันแผลหายแล้วนะครับ ให้ดู แผลหายแล้ว 1 2 3 4 5 เสานะครับ5เสา ถ้ามันฟื้นนะครับมันฟื้นแล้วก็ขึ้นตอใหญ่ต้นใหญ่จะแพงนะแต่ตอนนี้880รวมส่งนะครับถ้าท่านใดสนใจต้นนี้เป็น ราชินีชุดแดงเสียบบนตอ ฮอลแลนด์รากลีลา อันนี้ก็เป็น เสียบเพชรบ้านนานะครับ เสียบบ้านนาบนตอยักษ์ญี่ปุ่น ให้ดู ไขว้มาแบบนี้ ให้ดูนะครับ เสียบเพชรบ้านนาเอาไปทำสายไปเขี่ยไปอะไรได้เลี้ยงโตแน่นอนดอกออกมาสวยนะครับ อันนี้ก็480แบบนี้480นะครับ เดินมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ด <laughs> ธรรมดานะครับไม้เพาะเมล็ด5แฉก ไม้เพาะเมล็ด5แฉก แบบนี้นะ380 บาทนะครับแบบนี้380นี่คุณพี่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ จ่ายตังค์แล้วแต่ยังไม่ให้ส่งจะส่งตอนไหนก็แจ้งมานะครับ อันนี้ทรงสูงนะเป็นเพชรเมืองคงเป็นคงดำราชินี ทรงสูงนะครับรูดทรงสูงไว้ ไม้เป็นตุ่มๆต่อๆแบบนี้นะครับไม้เป็นตุ่มๆต่อๆแบบนี้ก็380นะครับ ส่วนนี้เป็นเจ้าพวงเพชรนะครับพวงเพชรดอกดก พวงเพชรนี่เกสรแลบ เมื่อก่อนก็ตั้งชื่อบ้านนาดอกดก อันนี้ก็เป็นเจ้าพวงเพชรเสียบบนตอญี่ปุ่นสูงๆแบบนี้ก็480นะครับ รวมส่ง อันนี้เป็นชฎาราชินี นะครับ ผมรูดไว้แล้วก็เหลือเมนไว้แบบนี้แล้วก็กิ่งซ้ายขวาหน้าหลังประมาณนี้ ดูลักษณะดอกพวกนี้เป็นดอกดกนะครับ บางครั้งก็เป็นก้อนเป็นช่อเป็นพวงอยู่นะ อันนี้ก็480นะครับเป็น ราชินีผสมชฎาดอกดกนะครับชฎาเพชรดอกดก มีใครสนใจไหมเอ่ยวังก้านเหลืองต้นนี้นะครับวังก้านเหลือง นี่ ฟอร์มสวยๆเลยนะครับผมทดกิ่ง วังก้านเหลือง นี่นะครับ ดูเมนนะฮะเมนชัดเจนนะครับกิ่งนะฮะ ไม้จะต้องไปทำพุ่มแบบนี้แล้วก็รากนี่ท่านยกขึ้นแล้วก็ไปจัดเอาเล่น รากเล็กๆนะครับเพราะว่า ไอ้รากตะขาบเนี่ย ถ้าเผลอของผมไม่ค่อยทำทำไมรู้ไหมเพราะว่า ผมเผลอไม่ได้ดู มันแหว่งไป2เส้นก็หมดเลยนะครับมันต้องมาตัดใหม่ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำ ข้างบนนะผมทำมาเยอะแต่ว่าเสียหายเยอะเพราะว่าโดนแดดเผา โอ้โหมันก็ไม่ไหว นะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงไม้เราต้องนึกถึงตอนเขาโตด้วยนะ เวลาโตเนี่ยท่านจะต้องจัดการมันให้ได้นะครับ วังก้านเหลืองต้นนี้ก็แบ่งที่ 400 นะครับ 420 แล้วกันนะครับพอได้ค่าส่งก็เหลือประมาณ 300 นี่แหละนะครับถ้ามารับถึงที่ก็ <laughs> ยกไปเลยก็ 300 ก็ได้นะฮะ แต่ประมาณค่าแพ็คค่าส่งก็ประมาณนี้ครับ 420 นี่อันนี้ก็ฟอร์มสวยนะ โอตระกูลโซโค คล้ายๆเพชรบ้านนานะครับตัวนี้เป็นพลายแก้ว สวยนะครับ แต่รอลุ้นดอกอีกครั้งหนึ่งดูสเต็ปชั้นกิ่งนะ รอลุ้นดอกอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครจะไปก็450ก็ไปได้นะครับ ดูลักษณะใบเขาเหมือนเพชรบ้านนาเลยนะ บางท่านก็เรียกบ้านนาพลายแก้ว ประมาณนั้นนะ หรือท่านใดจะสนใจ กำแพงเศรษฐีที่เขาเสียบไว้บนตอญี่ปุ่นสูงๆ โอ้ย รอยเสียบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ดูดอกนะ ปาด นะครับ ถอนเลย <laughs> ก็ไม่แพงนะตัวนี้290ถ้าสนใจก็ไปเลี้ยงต่อได้เลยยังไงเวลามันโตมันก็กลืนแน่นอน ไม้โตแน่นอนนะครับแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะหมดแสงสว่างแล้ว จะได้ปลูกไม้ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ